สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะ วิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนเหมือนเดิม Energy นี้เป็นราศีสิงห์นะคะ ปิดท้ายคลิปสุดท้ายของคลิปที่เป็นเดือนกันยายนนะคะ ก็ มารับพลังงานกันเนาะ Energy เป็นอย่างไรมาดูพลังงานกันนะคะ ก็อื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลย ขอให้ทุกคนเปิดใจมากๆ Energy นี้เป็นการแชร์พลังงานของกับสิ่งหลาย ๆ ท่าน นะคะบางคนตรงกับบางใบบางคนenergy แบ่งให้กับคนอื่นบ้าง บางทีคุณไปตรงกับบางคลิป บางทีบางคนมาตรงกับคลิปนี้ บางทีบางคนตรงทุกใบอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ ลองเช็คดูว่าตัวเองมีความเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์อย่างไร เพราะว่า คือต้องบอกว่าบางครั้งบางคนบางช่วงดูราศีแบบไทย เอ้ยตรง แต่บางช่วงบางคนอาจจะดูราศีแบบตะวันตกแล้วตรง อันไหนที่ตรง อันไหนที่รู้สึกว่าตรงยึดแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นการแชร์พลังงาน มันไม่ใช่การดูไพ่ส่วนตัวของคุณ ถ้าอยากเป็นการดูพลังงานแบบเฮ้ยเป็นไพ่ของคุณ จะต้องเป็น energy ที่เป็นไพ่ดวงส่วนตัวเท่านั้น มันถึงจะเป็นไพ่ของคุณเรื่องราวของคุณ หรือพลังงานคุณนะคะ ก็นั่นแหละ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆ ทักมาที่ไลน์ของไข่ตามนี้ KHAIDOZ นะคะ ตามนี้ คือ เหมือนเดิมเลยอย่างที่บอกก็คือว่าเวลาใคร add มาหาไข่นะ ขอความกรุณามากๆก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นการ add มาจองคิวดูดวงหรือ add มาสั่งวอลเปเปอร์นะคะ ขอความกรุณาว่าขอคนที่พร้อมและจริงจังที่ add มาแบบอยากจะจองคิวจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณมีความพร้อมแบบครึ่งครึ่งกลางหรือแบบว่ายังลังเลบางอย่างอยู่อะเดี๋ยวค่อย add มา เพราะว่าไข่ต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับคนที่พร้อมแล้วด่วน หรือคนที่แบบ add มาแบบหมอไข่จะจองค่ะอะไรเงี้ย ไข่ต้องเคลียร์ให้คนกลุ่มนี้ก่อน เพราะว่าบางทีมันมีปัญหาเรื่องไลน์ที่แบบบางทีบางคน add มาไม่ได้ add มาไม่ติด แล้วบางทีไข่ต้องคอยมานั่งเคลียร์ลบลบลบบางคนออกที่แบบมา add ทิ้งทิ้งเปล่าๆหรือ add มาแบบไม่พอไม่จริงจังอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ ก็นั่นแหละ มาดูพลังงานกันนะว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกคน นี่คือพลังงานของสิงห์ นะคะ มาดูพลังงานไพ่สิงห์หน่อยสิ energy เป็นอย่างไร พลังงาน ไพ่สิงห์พลังงานความรักความสัมพันธ์การงานการเงิน พลังงานสิงห์เป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะ พลังงานของสิงห์พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานไพ่รักของชาวราศีคณาจันทร์ดาวศุกร์สิงห์พลังงานจะเป็นอย่างไรในคลิปนี้ ความรักความสัมพันธ์การงานความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์พลังงานเป็นอย่างไรไพ่นี้ flip ออกมาเลย พลังงาน energy นี้คือต้องบอกอย่างนี้นะ ไพ่ในกองไพ่มันมี separation อะ separation very soon give your relationship a chance โอเค พลังงานไพ่เนี้ยมี energy ต้องบอกอย่างนี้นะ ไม่ใช่สิงห์ทุกคู่นะคะ แต่สิงห์ไพ่เนี้ยสิงห์คลิปนี้และมีกองไพ่แบบเนี้ย separation very soon พลังงานพวกนี้ energy คู่รักของสิงห์บางท่านยังมีบางคู่ที่ยังห่างกับใคร หรือยังเป็นคู่ที่ถูกโชคชะตาจับแยกคุณกับใครอยู่โอเคค่ะ อย่างที่บอกเลยไพ่เนี้ยมีพลังงานของคนที่เป็นคู่รักบางคู่ของสิงห์ที่อยู่ในช่วงจังหวะที่คุณกับใครจะต้องแบบต่างคนต่างใช้ชีวิตหรือแยกกันไป ห่างกันไป separate กันไป เป็นช่วงเวลาแบบว่าถูกจับแยกอะไรแบบนี้ มันเป็นบางทีมันเป็นเรื่องของดวงอะไรแบบนี้ด้วยอะเนาะ ทีนี้ไพ่ในวันนี้ค่ะ มันมี energy สถานที่ไพ่ children ขึ้น Children, your love life is being affected by children คือต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างนี้ บางท่านเป็นชาวสิงห์ที่คุณแบบมีบุตรมีลูกหรือมีเด็กๆอะไรในชีวิต หรือบางคนเหมือนคล้ายๆกับว่า มีปัจจัยบางอย่างในชีวิตที่เด็กเข้ามาสำคัญหรือเข้ามาแบบเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณในช่วงใกล้แบบนี้ด้วย กับสองเป็นพลังงานที่บางท่านอาจจะเป็นสิงห์บางคนที่ดิวกับใครที่เป็นวัยเด็ก ตัวคุณอาจจะดิวกับใครวัยเด็ก หรือคุณอาจจะแบบว่ามีใครที่แบบว่าแบบดีลกับคุณแล้วคุณเด็กกว่าเขาอะไรเหมือนคือมันมีพลังงานต่างวัยตรงนี้ได้และที่สำคัญ energy ตรงเนี้ยมีสิ่งบางท่านที่เกี่ยวกับในเรื่องของ children ก็คือพวกแบบเด็กบุตรอะไรแบบนี้ค่ะ มีพลังงานอยู่ตรงนี้ด้วย ทีนี้ใครขอมาดูไพ่ของทาโร่หน่อยว่าทาโร่จะขึ้นอย่างไร ทาโร่จะขึ้นยังไงนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานดวงรวมๆตรงนี้นะ แชร์พลังงานรวมๆให้นะคะ ขอดูพลังงานดวงรวม งานเงินความรักของ โอเค พลังงานว่าการเงินความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์พลังงานความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์พลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์พลังงานเป็นอย่างไรขอดูไพ่หน่อยค่ะความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์ดูหน่อยสิว้ายโอ้ว้าวความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์ขอดูหน่อยค่ะว้าวโอ้ my god ทุกคนงานความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์ ว้าว ว้าว ไพ่พลังงานในวันนี้มีไพ่ใหญ่ major อยู่ตรงกลางพลังงานเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไพ่ในวันนี้ไพ่อื่นๆถือว่าโอเคนะ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่หนึ่งที่ไข่ไม่ค่อยชอบบ้างนิดหน่อยแต่ว่า ถือว่าอย่างน้อยโอเค เพราะว่าไพ่ในวันนี้ความโชคดีก็คือ5ใบหลักๆในวันนี้ไม่มีไพ่ไหนที่เป็นไพ่ดาบแย่ๆเลย ที่สำคัญไพ่ในวันนี้ค่ะ Lover ขึ้นทุกคน Lovers ขึ้นไพ่นี้ energy ที่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามีสิ่งที่บางท่านดีลกับชาวเมถุนค่ะ แต่ มันไม่ใช่แค่นั้นที่เป็นเมถุน ไพ่เนี้ยใครจะบอกตรงนะ เอางี้เอากรณีของสิงห์บางท่านที่ความรักแบบว่าคุณรักดีรักปกติอะไรก็ว่าไป energy แบบเนี้ย มีสิงห์บางท่านที่คุณได้ดีลกับใครที่เป็นคนที่ใช่หรือเป็นพวกคู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ คู่ของพรหมลิขิตหรือแบบว่าคู่แบบว่าได้มีรักได้มีใคร และเป็นพลังงานที่ดีด้วยสำหรับสิงห์บางท่านนะสิงห์บางท่านไม่ใช่สิงห์ทุกคนนะ มันจะมีสิงห์บางคนที่มีอุปสรรคอยู่ ไพ่พลังงานในวันนี้มี energy นี้ด้วยค่ะ Lover มากับ2ถ้วยทุกคน Lover มากับ2ถ้วยนี่คืออะไรเนี่ยคือคู่แบบพรหมลิขิตเลยค่ะใครจะบอกงี้ว่าบางท่านที่เป็นความรักที่สิงห์บางคนได้เจอใครหรือได้มีรักได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครมากๆ energy แบบนี้บางท่านตรงนี้ใครบางคนได้เกี่ยวข้องกับใครที่เป็นพวกคู่หรือ soulmate อยู่ตรงนี้สำหรับคู่ที่มีรักที่ดีต่อกันแล้วได้เจอกันแล้ว แล้วก็พลังงานตรงนี้มันเป็น energy ของต้องบอกว่าสิงห์บางคนบางคู่ที่เป็นคู่รักกันปกติหรือเป็นคู่รักที่โอเคไม่ได้มีพลังงานแย่ๆอะไรมันจะมีในเรื่องของการสนับสนุน support ช่วยเหลือทีมเวิร์กกันอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะไพ่มันเป็นไพ่แบบเห็นป่ะมันเป็นคนสองคนมองหน้ากันและมันเป็นไพ่จับมือและมันมีอีกไพ่หนึ่งที่ดีมากๆมันเป็นไพ่ในเรื่องของการแบบว่าสนับสนุนช่วยเหลือ support จุนเจือเกื้อกูลอะไรแบบนี้ค่ะ มีพลังงานตรงนี้ของสิงห์บางท่านอยู่ตรงนี้เลยนะ ดีดีดี ดีมาก energy นี้มีไพ่แบบนี้ด้วย คือ10ไม้เท้าตรงนี้ต้องบอกตรงว่าจะต้องเป็นสิงห์บางท่านที่อยู่ในช่วงที่ว่าบางครั้งชีวิตคุณจะต้องแบบมี การจะต้องทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเยอะๆอย่างเช่นบางคนทำงานประจำและบางคนจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วยหรือบางคนทำงานเสริมบางคนจะต้องทำนั่นทำนี่อะไรที่แบบว่ามีการจัดการมีในเรื่องของความรับผิดชอบเยอะๆถึงจะดีกับไพ่นี้และด้วยความที่เป็นสิงห์อะค่ะพลังงานสิงห์เนี่ยจะต้องเป็นดวงคนที่แบบว่า อย่างเช่นทำงานในองค์กรหรือทำงานในบริษัท คุณไม่สามารถที่จะเจอเรื่องหรือเจอสิ่งที่ง่ายๆหรือเล็กๆเพราะมันคือดวงสิงห์ พลังงานสิงห์หรือสิงโต สิงห์เป็นเหมือนแบบเจ้าป่าสิงห์เป็นอะไรที่ตัวใหญ่แล้วมีในเรื่องของ power หรือหมายความว่าการที่บางครั้งอ่ะพื้นสิงห์จะเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องทำอะไรเยอะๆหรือบางครั้งจะต้องทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบ ใหญ่ๆหรือทำอะไรที่มันดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใช้เหมือน feeling แบบว่า สิงห์เป็นพื้นที่บางทีแบบ เมื่อวันหนึ่งข้างหน้าผ่านการที่ทำอะไรหลายอย่างเยอะๆหรือผ่านในเรื่องของความที่ใช้ความสามารถและทำสิ่งต่างๆนานาในชีวิตเยอะๆมันทำให้วันหนึ่งในอนาคตพื้นดวงของสิงห์บางท่านไปในสู่จุดที่สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งหรืออยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า position ที่แบบ ใหญ่โตหรือแบบว่ามีในเรื่องของ background มีในเรื่องของภูมิหลังประสบการณ์หรือ ในอดีตของชีวิตที่ผลักดันให้หลายๆท่านบางคนเป็นสิ่งที่มีดวงที่สามารถที่จะมีอะไรที่ปังๆในชีวิตได้โดยเฉพาะในเรื่องของบางทีบางคนเป็นสิ่งที่ทำอยู่ในพวกงานที่จะต้องใช้ในเรื่องของความก้าวหน้าหรือในเรื่องของการทำอะไรที่เป็นสิ่งใหญ่ๆสำคัญสำคัญหรือการปกครองหรือการคุมอะไรบางอย่างเลยคุมคนคุมงานคุมอะไรหลายๆสิ่งอะไรแบบนี้หรือการทำอะไรเยอะๆจะดีแล้วก็ไพ่ในวันนี้มีเด็กถือเหรียญด้วยคือพลังงานตรงนี้มันจะมี energy สิงห์บางคนที่สามารถที่จะมองหรือว่าหวังในเรื่องของบุตรหรือหวังในเรื่องของการที่จะอย่างเช่นมีในเรื่องของเด็กๆบุตรอะไรแบบนี้มันมีบางคนที่แบบรอคอยหรือหวังอะไรแบบนี้ด้วยกับอีกในหนึ่งคือเป็น energy ที่พลังงานนี้มีสิงห์บางท่านที่อยู่ในช่วงที่จะต้องทำอะไรเยอะๆแล้วก็มองในเรื่องของการเงินหรือมองในเรื่องของโอกาสในการสร้างเงิน นะคะ มองในเรื่องของการที่แบบเห็นโอกาสบางอย่างแล้วเป็นจุดประกายจุดต่อยอดในการทำเงิน และที่สำคัญไพ่มี3ถ้วยด้วยเนี่ยไพ่ของคุณมี energy 2ถ้วย3ถ้วย Lover พวกเนี้ยไพ่มันดีมากมันเป็นในเรื่องของไพ่แบบว่าเขาเรียกว่า สังคม เพื่อนฝูงหรือในเรื่องของการ support ช่วยเหลือเกื้อกูล หนุน support สนับสนุนต่างๆเพราะไพ่มี energy 2ถ้วย3ถ้วยและ Lover คือไพ่เนี้ยสวยและดี แล้วก็ไพ่แบบนี้ใครต้องมองตรงนะมีอีก energy หนึ่งก็คือรักของสิงห์บางท่านที่แบบว่าจะบอกไงดีอะรักของสิงห์บางท่านเนี่ยถ้าสมมติเป็นพวกสิงห์ที่ยังมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยคืออุปสรรคและปัญหาของสิงห์บางท่านด้วยที่ยังมีคู่รักที่ยัง separate แยกกันสิงห์บางท่านที่ยังรอการแบบ พรหมลิขิตบันดาลชักพากับใคร energy ตรงนี้ คือต้องบอกอย่างนี้นะมันจะมีพลังงานดีๆที่สามารถเกิดขึ้นกับสิงห์ในคลิปนี้ได้เพราะว่าไพ่ของคุณในตำแหน่งที่เป็น energy ข้างหน้ากับ energy ที่เป็นตำแหน่งด้านบนน่ะสวย แล้วก็มีไพ่ข้างล่างที่เป็น2ถ้วยด้วย ตรงกลาง Lover อีกคือไพ่อะสวย พลังงานตรงนี้มี energy สิงห์บางท่านที่รอการหวนคืนและมีวันที่หวานชื่นกับใครมากๆและด้วยความที่ว่าไพ่พวกนี้ค่ะดูดิไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นแบบตำแหน่งดีๆอ่ะมันมีไพ่พวกเนี้ย เนี่ยคือการรอการหวนคืนของคู่รักที่เป็นพรหมลิขิตของกันและกันสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าคุณรอใครอยู่ที่เป็นคนที่ใช่และพลังงานไพ่นี้คือไพ่ที่มี energy ที่แบบว่า สิงห์บางท่านกับใครบางคนที่เป็นพรหมลิขิตของกันและกัน พวกคุณอยากจะเจอหน้าค่าตากันมากๆ อยากจะเจอหน้าเจอตัว อยากจะคุยกันได้แบบเจอตัว และไพ่ของคุณมี energy พวกนี้ด้วย แบบเนี้ย นี่คือการอยากจะแบบว่าสามารถที่จะได้เจอหน้าเจอตัวกัน มีโมเมนต์ช่วงเวลาดีๆต่อกัน ได้คุยได้สนุกสนาน ได้เจอตัว ได้สัมผัสกันได้ ได้กินข้าวด้วยกัน ได้ไปเดทกัน ได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน หรือจะได้ทำอะไรก็ได้ หรือบางทีบางคนคู่รักบางคู่แบบไปออกงานด้วยกัน หรือไปเที่ยวด้วยกัน หรือทำอะไรร่วมกัน ค้าขายร่วมกัน ทำงานด้วยกัน หรือ ทำอะไรร่วมกันได้ มันมีพลังงานตรงนี้อยู่ใน energy นี้ หรือบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำอะไรบางอย่างร่วมกับบุคคลอื่นๆได้ในช่วงโมเมนต์แบบของไพ่แบบนี้นะคะ ดีมาก ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่พลังงาน energy ของ นางฟ้าหน่อยว่าไพ่นางฟ้าจะขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อย มาดูหน่อยสิ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าสิงห์พลังงานของสิงห์นะคะ energy พลังงานของสิงห์เป็นอย่างไร ดูหน่อย พลังงานของชาว ราศีคณะจันทร์ศุกร์สิงห์คำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอะไรมาบอกพวกคุณบ้างขอดูหน่อยค่ะคำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอะไรมาบอกพวกคุณบ้างขอดูหน่อย โอเค within the next few weeks within the next few weeks เนี่ยในช่วงพลังงานที่เป็น energy ของ2-3 สัปดาห์หรือในช่วงประมาณแบบว่า ปลายเดือนหรือประมาณต้นเดือนหน้าพลังงานอะไรบางอย่างดีๆมันอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างเช่นบางคนคาดหวังในเรื่องของเงินหรือบางคนคาดหวังในเรื่องของการที่ มีรักหรือบางคนเป็น energy ที่ผ่านอุปสรรคหรือผ่านความยากหรือผ่านความเหนื่อยบางอย่างไปอะไรแบบนี้ที่สำคัญไพ่ในวันนี้ energy มีพลังงานนี้ด้วย don't stop นะคะอะไรก็ตามที่คุณไฟอะไรก็ตามที่คุณรออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่โดยเฉพาะสิ่งบางท่านที่คุณแบบว่าจะต้องเพราะไพ่คุณมี10ไม้เท้า10ไม้เท้าคือบางทีคือ อะไรก็ตามที่สิ่งบางท่านจะต้องอย่าย่อท้อ อย่าล้า ท้อได้ ลาได้แต่ต้องไม่หยุดไม่ถอยไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่เก็บ พักโครงการอะไรที่ตัวเองทำหรือไม่ให้กับว่า ทำอะไรอยู่ก็คือพยายามที่จะมีเป้าหมายแล้วก็ลุยไปกับมันแล้วก็ตั้งใจและอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ อย่าถอยหลังอะไรแบบนี้แล้วก็รวมถึงใครที่เป็นชาวสิงห์ที่บางทีแบบว่าคุณมีงานที่คุณทำอย่างเช่นงานในบริษัทองค์กรหรืองานอะไรก็ได้แล้วบางทีถ้าเป็นสิ่งบางครั้งที่เจอช่วงที่แบบว่าจะต้องทำอะไรเยอะๆหรือต้องหมายให้กับว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องอยู่ในความดูแลอยู่ต้องอยู่ในความบริหารจัดการก็คืออย่ายอมแพ้อย่าย่อท้อนะคะแล้วก็รวมถึงบางท่านที่เป็นสิ่งที่ทำในเรื่องอย่างเช่น ธุรกิจอื่น ๆ หรือว่าทำงานอื่น ๆ ที่บางคนทำมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างอะไรอย่างนี้ คืออย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ไข่ให้กำลังใจทุกคนมาก ๆ โดยเฉพาะสิ่งที่มีในเรื่องของการที่ต้องแบบว่าทำงานไม่ว่าบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตในไทย หรือบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ชีวิตในต่างประเทศ ให้กำลังใจทุกคนมาก ๆ นะคะ ก็ขอทุกคนมีความสุข แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ KHAIDOZ ไม่ว่าจะเป็นการถามไพ่สั้นๆ หรือการถามไพ่ได้เห็นไพ่พลังงานพื้นรัก พื้นดวง ไพ่รวมอะไรก็ว่าไป แล้วก็ไพ่สองความรู้สึก ก็มาดูกันนะคะ โอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ